สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสกินใหม่ของ Aamon นั่นเองนะครับ สกินนี้เป็นสกินระดับ collector นะ อาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับ ผมใช้คนละเครื่องกับที่ปัจจุบันใช้ถ่ายนะครับ โอเค
あらゆる響き、
นี่ครับภายในเกมเข้ามาก็จะประมาณนี้แล้วครับตัวของ
蛇の宴に捧げよ。
Aamon นั่นเองนะ ถ้ามองต่ำๆก็จะประมาณนี้เลยครับ อืม ตัวของ Aamon นะ เรามาดูสกิลตี
すべては儀式のため。
basic นะครับ นี่ครับตี basic ก็จะประมาณนี้นะนี่ผมเปิดสุดสุดแล้วนะครับของอ่า ไอ ดี ของโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ อ่ะ เราไปดูสกิลหนึ่งกันครับ สกิลหนึ่งก็จะประมาณนี้ครับ หายตัวก็ประมาณนี้เลย อ่ะ ตี basic ว้าว สกิลสอง
古のささやきは不死なる者の力に。
หายตัวตี basic อ่ะ ประมาณนี้ครับ สกิลหนึ่งหายตัว โอ้โห แล้วเรามาดู ulti นะครับ อ่ะ combo ปั๊บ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  ulti ปุ๊บ
決して忘れられ
อ่าโหได้อยู่นะสำหรับผมนะ ใครที่สามารถเปิดอ่าเอฟเฟกต์ได้มากกว่านี้นะครับ ก็จะสวยขึ้นกว่านี้ไปอีกนะ อ่า เดี๋ยวก็วันที่เข้ามาก็เดี๋ยวรอชมกันแล้วกันนะ น่าจะใช่นะครับ เดือนถัดไปจากเดือนตุลานะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอ่าสกินใหม่ของ Aamon Collector นะครับ ใครรอสกิน Aamon หล่อๆเท่ๆก็สามารถรอกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสกิน Aamon Epic อีกนะ เออ Aamon นี่จัดเต็มมาเลยนะครับ ใคร main Aamon ก็รอเก็บตังค์ไว้ได้เลยครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ